เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส
ไฟไฟ
ตัวฉันมีจานน้ำหนึ่งใบ สองมือ
เอาหอลอยไปนู่นแล้ว
เรียงรายต่อ
มึงก็เล่นไปด้วยร้องไปด้วย เล่นหอไปด้วยร้องเพลงไปด้วย ให้มันบินก่อนให้มันร้องให้มันเป็นนักร้อง ให้บินก่อนอาจารย์
เรื่องแบบนี้เหมือนฝรั่งอ่ะมันมันทับข้างหลัง
เอาดนตรีประกอบไหมบินบินประกอบเสียงเพลงหน่อยดิ